ไอ้เซม ไอ้เซม
ว่า
รถนี่ขายจักเทือบ่นี่บ่แม่นถ่ายแต่คอนเทนต์เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวอยู่นี่
รถขายจักเที่ยบ่
ขายจักเทือบ่
บ่ขายแล้ว
ไว้
อัดคลิปเล่นๆซื้อนี่แหละ
อัดคลิปเล่น
รถล่าบ่ขายจักเที่ยแล้ว
เอ
นำมา
้ ย
นำมา เดี๋ยวไปถ่ายคอนเทนต์นำมา รถบ่ขายดอก เห็นบ่ เห็นบ่เลี้ยงกันทราบราบพูดอ่ะเห็นบ่
เห็นอยู่
จอดไว้ให้หยังบ่ขายบ่บ่ถามเชื่อบ่
เอ้ยจอดไว้หยังล่ะ
จอดให้หยังบ่ขายอีก
ครับ
เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ถ่ายน้ำมันเครื่องทุกคันเลยนี่นี่
หยัง
นี่
กระทายทุกขั้นแล้วถ่ายซื่อๆ
ถ่ายน้ำมัน ถ่ายน้ำมันเครื่องทุกคัน นี่เห็นบ่นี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 ่สี่ประตูพ่อน้องออนิวรถเก๋งผ่อนเดือนละสามพัน
เออ
นะเห็นบ่นี่รถเก๋งผ่อนเดือนละสามพันนั่นเลยนี่เห็นบ่นี่อ่ะนำมาเห็นบ่ยางบ่ไหวรถมันหลายแห้ง
อ่า
เออเห็นบ่เลี้ยงแถวอยู่จะคันจะว่าจะคัน
เออ หลายขั้นอยู่
จะคัน
สิบกว่าขั้น
เออนี่ถ่ายคอนเทนต์
ถ่ายคอนเทนต์
บ่อันนี้คือรถที่ลูกค้าจองแล้วก็เฮ็ดสัญญาผ่านแล้ว
โอ
ที่ไป้ส่งต่างจังหวัด
โอ้
ที่ไปส่งต่างจังหวัดได้ไหนพี่น้อง นะขายอยู่ไม่ได้เว้าเล่นเว้าหัว
อืม
คือขายแท้ของจริง นะคอนเทนต์กับคอนเทนต์คอนเทนต์มาจากเรื่องจริง
โอ
นะนี่ลูกค้าฟรีดาวแล้วก็ได้ปูแถมมอเตอร์ไซค์พร้อม
้
นะทุกคัน อันนี้ ขนส่งรถจีพอหมดเลยนี่
รับสมัคร
<laughs> รับสมัครเซลล์ฝ่ายขายดูแลต้อนรับลูกค้าเงินเดือนการันตีห้าหมื่นถึงสองแสน นะไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะเซลล์อะแต่ว่าการันตีให้อยู่ประมาณห้าหมื่นนะนะถ้าคุณขายรถได้ประมาณห้าคันขึ้นไป นะแต่ถ้าขายได้ไปถึงสามคันก็ไม่ต้องรับเงินเดือนเพราะว่าลูกค้าก็จะเหยียบกันตายอยู่แล้วถ้าคุณยังขายไม่ได้ก็
ว่า ใช่แต่ขายไม่ได้กัน
ก็เรื่องของคุณ
เออ
นะแต่ถ้าคนที่มีประสบการณ์เอาลูกค้าอยู่พูดเก่งวาจาหวานหวาดล้อมเก่งการบริการที่ดีอันนี้การันตีให้เซลล์หลายคนที่นี่รับเงินเดือนประมาณแสนห้าถึงสองแสนสำหรับคนที่ขายสิบกว่าคันนะ
โอ้โห
ลูกค้ามึงไม่ต้องไปถามว่าโอ้จะมันจะหามาจากลุงหามาจากไหนโอ้ยนี่คนดูคลิปเป็นแสนเป็นล้านคนหน้าร้านจะเหยียบกันตายอยู่แล้วนี่กับโปรโมชั่น โปรโมชั่นนี่ซื้อรถคันหนึ่งเนี่ยมารถเก๋งผ่อนเดือนละสามสี่พันนี่เห็นไหม นี่ แถมฟรีมอเตอร์ไซค์ป้ายแดงดูป้ายแดงจริงหรือเปล่า เดี๋ยวจะดูป้ายแดงของแท้ปะ
ของแท้
เออ
เจ้าท่าสีป่ายหรือเปล่า
ซื้อหนึ่งคันแถมหนึ่งคันหัวอย่าไปท่าสีคอยผู้ไม่มีเวลาแบบนั้นเวฟป้ายแดงเนี่ยนี่มาเบิ้งดูเลนสองโลนี่ ไอเลนสองสองโลที่คอยขับคอยขับไปขับมาอยู่นี่นี่นี่ <laughs> เขาใจพอเออ แล้วอีกหน่อยปุ๊บคันนี้แถมไปเขาคอยก็ไปเอาคันอื่นมาขับอีก
อ่า
เออนี่เห็นบ่รอส่งมอบทั้งนั้นครับของแท้ เบิ้ง เออนำมา จะพาไปถ่ายคอนเทนต์นำมา เออ ว่ามาได้อย่างไรไอ้เสียมบ่ขายรถขายล่าเออขับรถนอนเว้นเออขายแต่เว้าพื้นชาวบ้านอยู่นั่นแหละ <laughs> อันนี้นี่ก็ล้อทรงนั่นนี่เนี่ย ล่างเขาประทัน นี่ รถคอกเผาลอยอ่อนนิ้วเครื่องสามพันแต่งเต็ม นะคอกไม้เผาลอยเบิกไม้ เห็นป่ะ สุดบ่
สุดจัด
สุดบ่
สุดจัด
สี่ประตูพ่อน้องอ่อนนิ้ว
อ่า
อ่านี่ก็ล้อทรงท้ายน้ำมันเครื่องกองเครื่องของเหลว พุ่น อ่ามาด้าสองสี่ประตูออนิวสี่ประตูสลามบก เอออันนี้รถล่างรถเขาไหมกำลังรีวิว กำลังรีวิว สุดบ่ขายบ่บะเด ไอเสมเราขายบ่
ขายเท่ ขายเท่ละมั้ง
เออไอเสมเราขายแท้บ่เนาะหรือว่าเราถ่ายเล่นถ่ายหัว
เออ เมียน
ถ่ายได้คอนเทนต์
เมียน
เอาแต่ยอดวิวเอาแต่โฆษณาอยู่นั่น <laughs> เออพี่น้องเอ้ย <laughs> ไอเสมก็ต้องขายดิ เออก็ต้องขายคือกันครับบริษัทก็พออยู่พอกินด้วยกันนะเอาฝากไว้ด้วยกับโปรรถยนต์แถมมอเตอร์ไซค์นะเสียยะขึ้นหลังรถเดี๋ยวจะพาไปดูลูกค้า ขึ้นนั่งหลังเลย เออเดี๋ยวบอกกันไปเรื่อยๆมึงนั่งได้ไหมหรือจะยืน
ไป เปิดอันนี้ก่อน
เออ
ไอเอาขาลงก่อน
กับ เออ
ขากบ
กับโปรโมชั่นซื้อรถยนต์แถมมอเตอร์ไซค์
โอ้
ไปดูว่าลูกค้าเยอะจริงไหม
เอ้ยขี่เบาๆ
เราต้องเอาเอารถสามล้อมาดูแลลูกค้าแล้ว
โอ้ โอ้
นี่ลูกค้าเยอะเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับป๊าดหลายเห็นเนาะพี่น้องโอ้
หลายว่ะพี่น้อง
หลายคัก
ยูพูดอีกนี่เหยียบกันตายแล้ว
ข้างนอกอีกบ่
เฮ้ย น้ำมาเป็นยัง เหมือนรถขึ้นหลายเนี่ยกูยังขับรถมาแข็งจะไปเท่าสู
เออเออเออ
อันนี้นาล้านครับนาล้าน
ครับ
นาล้านเห็นรถเก๋งจอดอยู่สี่ห้าคันแล้วก็จอดไปฮอดพุ่นละจะมีสารมีรถจอดเต็ม
โอ้ย
นาล้านอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีสระแก้วเด้อ จะเบิ้งมองจะเบิ้งมองจอดรถคอย จอดรถเต็มบ่
หน้าร้านไป
หน้าบ้านเต็มเต็มแล้วต้องเข้ามาจอดข้างใน
ลาบลาบ ข้างในอีก
ต้องเข้ามาจอดข้างใน
หลายเห็นเนาะ
เออหลายเลยเนาะ เดี๋ยวจะ
เขา เขามาอย่าง
ฮะ
กินข้าวฟรีไอ้คนเซ็นสัญญาล่ะไปเบิ่งไอ้ห้องเซ็นสัญญา
ไปเบิ้งเส้นสัญญามา ต้องเอารถกิฟให้ลูกค้านั่งเบิ้งรถแล้วมั้งเนี่ย
แมนรถไอ้รถกอล์ฟรถกอล์ฟ
รถกอล์ฟอ่ะ
เออ นี่กำลังคุยกับ
เดี๋ยวเอาหาเสื้อมาแจกกันเท่า
ฝ่ายขาย
อันนี้ห้องเซ็นสัญญา โอ้คนเต็มคนเต็ม เห็นบ่กล้องเห็นบ่อยู่ในห้องกระจก
เห็นแต่หน้าคอย <laughs> ยกมือทักทายอ่ะ ข้างในพุ่นเด้อเห็นแต่หน้าคอย
ได้ก้อย ห้องเต็มเรื่องได้
ห้องเต็มห้องเต็มข้างใน
คนเต็มครับคนเต็ม
ครับ
อันนี้รถรถฝรั่งเขามาเทิร์นมาเสีย
อ่ารถฝรั่งมาเทิร์น
โอเคครับฝากไว้ด้วยซื้อรถยนต์แถมมอเตอร์ไซค์ซื้อหนึ่งคันแถมหนึ่งคันนะผู้ใดหารถเมื่อบ้านสงกรานต์เนี่ยก็ อ่าไม่ต้องห่วงครับมีรถมีล่าทุกคนนะรถสามร้อยสี่ร้อยคันยาวไปฮอดสุดหมู่บ้าน พี่น้องได้รถกันทุกคนแน่นอนหีฟ้าเข้ามาครับนะโอเคเมื่อนี้ก็ประมาณนี้ครับเมื่อนี้ไปแล้วผมซีวิดัสสวัสดีครับ
ครับ